ทุกอย่างก็ มีการ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเห็นไหม ไม่กี่วันนั่นเองเดือนหนึ่งแล้ว เข้าพรรษา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยรอคอยใครนะ วันเวลาไม่เคยคอย เพราะ เราก็ต้อง ใกล้ ความตายทุกคน ก็สั้นลงสั้นลงสั้นเข้าสั้นเข้า ชีวิต อันน้อยนิด เกิดมา ทำประโยชน์หรือยัง ประโยชน์นี้ไม่ใช่ประโยชน์เพื่อสังคมนะ ทำประโยชน์เพื่อตัวเองหรือยัง ประโยชน์เพื่อตัวเองก็คือประโยชน์อันสูงสุด นะ เราก็ ต้องพัฒนาจิตใจของตนเอง ให้มันก้าวหน้า อย่าอย่าให้มันถอยหลัง ถ้าถอยหลังก็ มันก็ ไม่มีค่า ทั้งๆที่เกิดมาในพุทธศาสนา แต่ไม่เคยรู้เลย ว่าพระพุทธศาสนาสอนอะไร ไม่รู้เลย สอนก็รู้กันอยู่ว่าสอนให้พ้นทุกข์ แต่ไม่รู้ ทางออก ความพ้นทุกข์นั้น มีแต่วิ่งเข้าหากิเลส ของตัวเองจิตใจของตัวเอง เมื่อเป็นเช่นนี้ มันก็ไม่มีทางพ้นทุกข์ มันก็เป็นไปตาม ชาวโลกเขา ศาสนาพุทธศาสนาเดียว ที่สอนให้สัตว์โลกพ้นจากทุกข์ ไม่มีศาสนาอื่นเลยที่จะสอนให้พ้นทุกข์ ตราบใด ศาสนาใดก็แล้วแต่ เขาสอนได้แค่อย่างมาก ได้แค่ มีองค์ห้าองค์สี่ของมรรคมันมันไม่ครบองค์แปด แต่ศาสนาพุทธของเราสอนครบองค์แปด การที่สอนครบองค์แปดก็คือ พ้นให้พ้นจากทุกข์นั่นเอง ส่วนศาสนาอื่นก็สอนเต็มที่ก็ได้แค่ไปสวรรค์ ไม่สามารถจะพ้น จากทุกข์ได้เลย เมื่อเสวย กรรมดีที่เคยทำไว้แล้ว มันก็เป็นเรื่องธรรมดา เมื่อสิ้นบุญ จากสวรรค์ มันก็ ตกลงมานะ สิ้นบุญ สิ้นบุญก็เหมือนสิ้นกำลัง มันก็ลงมาอยู่ดี ลงมาไม่ใช่ลงมามนุษย์นะ มันลงไปอบายเลย ข้ออันนี้คือข้อเสียของสวรรค์ นะข้อเสียของคนที่เกิดในสวรรค์เกิดในชั้นสวรรค์ต่างๆส่วนมากจะลงอบายภูมิสี่ อบายภูมิสี่ก็มีนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมีอยู่สี่อย่าง แล้วแต่จะไป การที่จะมาจากสวรรค์มาเป็นมนุษย์นี้น้อยมาก เพราะว่าทุกอย่างดีล้วนหมดบนสวรรค์ เมื่อดีล้วนมันก็เพลิน เมื่อเพลินมันก็ไม่รู้จักทุกข์ มันก็เพลินอยู่ในสุข เมื่อเพลินอยู่ในสุขนั่นแหละคือความประมาท เมื่อสิ้นบุญจากสวรรค์ก็ต้องลงอบาย รู้อย่างว่าสวรรค์มีข้อเสีย อยากจะเกิดเป็นสวรรค์อยากจะเกิดเป็นเทวดา รู้แต่ความดีของสวรรค์แต่ไม่เคยไม่เคยรู้ข้อเสียของสวรรค์คืออะไร อันนี้คือข้อผิดพลาดของเรานะ ของทุกคนนั่นแหละที่อยากไปสวรรค์ ข้อผิดพลาดอันใหญ่หลวง ที่มันบัง เรามันมองไม่เห็น ก็เพราะเรามองแต่ในส่วนดี ไม่เคยมองถึง ข้อเสีย สิ่งหนึ่งนะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกไม่ว่าภพภูมิใดภพภูมิใดก็แล้วแต่ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ทั้งหมด เรามองแต่ข้อดีอย่างเดียว ไม่ได้คิดถึงข้อเสียเลย อันนี้คือจุดบกพร่อง บกพร่องไม่ใช่บกพร่องธรรมดานะ บกพร่องมาก ด้วย การจะมองอะไรก็แล้วแต่ ต้องมองให้รอบด้าน รอบทิศ หรือไม่ ง่ายๆคือมองให้รอบตัวไว้ อย่ามองด้านดีด้านเดียว เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันมีดีมันก็ต้องมีเสีย สิ่งใดเลยที่เกิดขึ้นมาแล้วจะไม่มีไม่ดีเลยไม่ได้ ต้อง จะมีดีเลยอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะโลกของเรา เป็นของ สิ่งของที่เป็นคู่คู่กัน นะ ไม่มีอย่างโดดเดี่ยว โดดเดี่ยวมีหนึ่งเดียว คือนิพพาน ที่เหลือนอกนั้นเป็นของคู่ทั้งหมดเลย สิ่งที่เป็นของคู่กัน เรียกว่าโลก ไม่ว่า ภพภูมิไหนก็แล้วแต่ มันไม่มีอะไรดีพร้อมไปหมดหรอก ที่เราว่ามีดีพร้อม เพราะเราไม่ได้มองเห็นถึงข้อเสียมัน อันนี้คือความประมาท นะ เป็นความประมาท ของตนเองไม่ต้องไปโทษคนอื่นเพราะ เรา ไม่ถี่ถ้วนเอง การที่จะถี่ถ้วน ต้อง พิถีพิถัน ไม่ต้องรีบร้อน ใจเย็นๆ แล้วค่อย วิเคราะห์ ค่อยๆคิด แล้วจึงพูดออกไป แต่มนุษย์เรา ก็ยัง รักการเกิดอยู่ นะอย่า เรียกคนดีกว่าอย่าเรียกมนุษย์เลย มนุษย์แปลว่าผู้ประเสริฐนะ สมัยนี้ต้องใช้คำว่าคนมนุษย์ไม่มีแล้ว ต้องเรียกว่าคนแทน หรือเรียกภาษาทางการก็คือบุคคล การที่จะพัฒนา ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ อะไรก็แล้วแต่ เราต้องพัฒนา มาจากข้างใน เมื่อข้างในดี ข้างนอกมันก็ดีไปด้วย ถ้าข้างในไม่ดีแล้ว ข้างนอกมันก็ออกมาไม่ดี เราต้องมาพัฒนาจิตใจของตนเอง เพื่อ ให้รู้คุณค่า สิ่งที่ดี ประเสริฐสุด ที่ พระพุทธเจ้า ท่านได้ทรง สั่งสอนไว้ เราก็ต้อง ทำตามคำสั่งสอน นะ สิ่งไหนไม่ดีก็ละไปซะ สิ่งไหนดี ก็ทำต่อไป เมื่อเราทำได้อย่างที่พระพุทธองค์ทรงสอนแล้ว ไอ้ความดีในตัวคนเรา เขาก็จะเริ่มพัฒนาขึ้น นะ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ การพัฒนาลักษณะนี้ ไม่ใช่เป็นการฝืนบังคับจิตใจนะ มันเป็นความด้วยความเต็มใจ ของจิตใจ เอง มันเป็นของเขา ตามธรรมชาติ หรือเป็นของเขาเองโดยที่ไม่มีการเสแสร้ง นะ ไม่มีการเสแสร้ง เราต้อง หมั่น ทำความดี ซึ่งทุกคนมี มีอยู่ในตัวทุกคนแต่ว่าบุคคลนั้นจะทำ หรือไม่ทำแค่นั้นเอง การทำความดี มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าอาย แต่คนทุกวันนี้ การทำความดีของคนทุกวันนี้ กลัวละอาย ในการที่จะทำความดี เห็นการทำความดีเป็นเรื่องน่าอาย ก็เพราะว่า จิตใจของคนเรามันไม่ได้พัฒนา เมื่อจิตใจของคนเราไม่ได้พัฒนา มันก็ห่างเหิน จากความดี ที่เป็นเช่นนั้น ก็ ไม่มีบุคคล ที่จะคอยชี้แนะ ที่จะคอยสั่งสอนก็ทำให้จิตใจของคนเรา ต่ำลงเรื่อยๆ การต่ำลงเรื่อยๆนี้มันค่อยเป็นค่อยไปนะ มันไม่ใช่เป็นแบบปุ๊บปั๊บ ยิ่งทุกวันนี้สังเกตง่าย บุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ ในเมือง หรือตามแต่ ในที่ชุมชนต่างๆ การเห็นพระ ยิ่งในเมืองนี้ยิ่งแย่มาก เห็นพระนี้ไม่กลัวพระเลยนะเดินชนเลยนะ ไม่หลบด้วย เห็นง่ายๆเห็นง่ายมากเลย แล้วความเคารพนอบน้อมก็ไม่มี เกือบทุกที่มันเริ่มเป็นอย่างนี้ มันก็ทำให้ศาสนาพุทธเริ่มจางคายหายไปเรือนไป มันไม่รู้หรอกรู้อีกทีก็ มันแก้ไม่ได้แล้ว มันก็ไปตามยุคตามสมัย เราก็ต้องมาฝึก การ ที่ มันมีมีวิธีมากมายเลย ที่จะทำความเคารพ โดยไม่ต้องกราบไหว้ก็ได้การทำความเคารพ พระ มีหลายอย่าง อย่างไรบ้าง ขณะที่เราขับรถ อยู่ เราก็ทำความเคารพได้แต่เราไม่รู้ ยังไงการขับรถ ถ้าสิ่งไหนจอดได้ก็จอดก็แค่นั้นเองอันนี้คือการทำความเคารพ แต่ถ้า จอดไม่ได้เป็นรถใหญ่ ก็แค่ชะลอความเร็ว อันนี้ก็เป็นการทำความเคารพ ไม่จำเป็นต้อง จอดรถลงมากราบไหว้ไม่ใช่การทำความเคารพมีหลายรูปแบบเพราะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ไม่ได้ศึกษา ทำยังไงก็ได้ที่การอ่อนน้อมแต่เราไม่รู้ อันนี้ก็เป็นการอ่อนน้อมอย่างหนึ่ง ถ้าลงได้ก็แค่ลงแค่นั้นเองถ้าลงไม่ได้ก็แค่ชะลอความเร็ว เป็นทำความเคารพ อย่างหนึ่งเหมือนกัน พวกนี้มันก็เป็นเรื่องค่อนข้างที่ละเอียดละอ่อนนะ เมื่อเราทำความเคารพบ่อยๆ ผลที่ได้ก็คือ จิตใจของผู้นั้นก็จะเริ่ม อ่อนน้อมถ่อมตน นะ เป็นการลดการ ถือตัวถือตน ของตนเองลงได้ นี่ทุกอย่าง มีที่มาและมีที่ไปไม่ใช่ว่า มีแต่ที่มาไม่มีที่ไปไม่ใช่ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปไปหมด หรือว่าง่ายๆก็คือเมื่อมีเหตุมันก็ต้องมีผล เป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่จะมาลอยๆไม่มี มันเป็นความละเอียดของจิตใจ เมื่อจิตใจมีการอ่อมน้อมถ่อมตน เกิดอะไรขึ้นมาอีก ความเมตตาตามมาเห็นไหม เขาจะเป็นแบบลูกโซ่นะเป็นสายคล้องเลย ต่อเนื่องกันไปเรื่อยมีแต่ดีทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรเสีย ถ้าจะไล่ไหมนะ ตามลำดับมีเยอะแยะมากมาย เมื่อมีความ เมตตาเอื้อเฟื้อ เกิดอะไรขึ้น เกิด ความร่มเย็น ความสามัคคี ในชุมชน รู้จักการให้ เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ ถ้าดีแล้วนี่ไม่ใช่ดีอย่างเดียวนะ ดีมันก็จะดีดีๆต่อไป โดยที่เป็นของเขาเอง ไม่มีการทำมันเป็นด้วยใจของเขาเอง จะเป็นอย่างนี้ ตรงกันข้าม กับเรื่อง การทำความไม่ดี หรือความชั่ว ก็ตรงกันข้ามกับความดีที่มาเมื่อกี้นี้เมื่อไม่ดีแล้วก็จะไม่ดี ลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆมันก็จะเป็น สายโซ่เหมือนกัน เป็นผลสืบเนื่องกันไป จากแรกๆก็ไม่ดีน้อยๆเรื่อยๆปุ๊บความเคยชินโซ่ของคอมันก็เริ่มไม่กลัวบาป เมื่อบุคคลไม่เริ่มกลัวบาปมันก็กล้าทำบาปใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆหนักๆขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็เป็นอย่างนี้ เชื่อมต่อกันไปเรื่อยเหมือนกัน ตรงกันข้ามกับความดี ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น กล้าทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหม จากบาปเล็กๆก็เริ่มสู่ผลบาปที่มันหนักขึ้นใหญ่ขึ้น จนไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายของบ้านเมืองเห็นไหม ทำได้หมดทุกอย่าง เพราะ ความไม่กลัวเนี่ย ก็มาจากตัวเราเองเริ่มต้นอันดับแรก แล้วก็แผ่ไปถึงหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศมันก็ ต่อเนื่องกันไปอย่างนี้เลย เป็นสายคล้องไปเลย นะ ถ้าดีก็ดีหมด มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ สังคมทุกที่ มันก็ไม่สามารถมีดีอย่างเดียวได้ มันก็เป็นเรื่อง ปกตินะ เมื่อมีดี มันก็ต้องมีไม่ดีเป็นของคู่กัน มันก็อยู่รวมกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราจะเลือกสิ่งใด ให้กับตัวเอง แค่นั้นเอง ไม่สามารถจะหยิบแต่สิ่งดี ได้อย่างเดียว มันก็ต้องมีไม่ดีบ้าง เพียงแต่ ตัวเราเอง ต้องเป็นผู้คัด นะ ว่าจะหยิบสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีแค่นั้นเอง ซึ่ง บุคคลอื่นไม่สามารถที่จะบังคับได้ มันอยู่ที่ตัวเราเองต่างหาก ถ้าเมื่อจิตใจไม่เข้มแข็งมันก็คอยตามเพื่อนอันนี้คือข้อเสีย การมีเพื่อนไม่ดี ถึงจะรักมากแค่ไหน ว่าคบเพื่อนไม่ดี เราก็ต้องไม่ดีไปด้วย ทางที่ดี เราต้องเฉือนเนื้อตัวเองซะ เฉือนเนื้อตัวเองคือยังไง เลิกคบกับคนไม่ดีซะนั่นถึงจะรักมากแค่ไหนก็ช่าง เพื่อตัวเราเอง ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรดีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ต้องมีปะปนคะเข้ากันไป เป็น ธรรมดาของโลกมนุษย์ ซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราก็ต้อง หัด ยอมรับสภาพ จิตใจของตัวเองอะ ว่าเป็นอย่างนี้แล้ว จะยอมรับได้ไหม ถ้ายอมรับได้ มันก็ไม่ทุกข์ จิตก็ไม่ทุกข์ ถ้ายอมรับไม่ได้ จิต มันก็ทุกข์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้ว ไม่สามารถที่จะ เรียกร้องกลับคืนมาได้ เพียงแต่ ให้เรา อยู่กับปัจจุบันก็พอ ทำให้เรา เป็นผู้ ร่าเริงนะ แจ่มใส อยู่ตลอดเนี่ย คนเราไม่ค่อยยอมรับสภาพตามความเป็นจริง ชอบแต่ ตามใจตัวเอง เมื่อมันแก้ไขไม่ได้ก็จะแก้ไขอยู่นั่นแหละ มันก็เป็นเรื่อง ปกติของคนนะ ธรรมดาทั่วไปเมื่อเกิดมาเป็นคนแล้ว มันก็เป็นทุกคนนั่นแหละ แต่ถ้าเรามา ภาวนาอย่างนี้ มันก็จะทำให้ เรายอมรับได้เองนะ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะยอมรับตรงไหน เดี๋ยวเขาเป็นของเขาเอง เราก็ได้แต่ ทำนั่นเองนะทำของเรา มองจิตใจของเรา ไม่ต้องมองคนอื่นนะมองจิตใจของเราคนเดียว ข้อเสียของคนอีกอย่างหนึ่ง ชอบ เพ่งโทษ เพ่งโทษ บุคคลอื่น ไม่เคยเพ่งโทษจิตใจของตัวเองเลย เนี่ย ที่เรามาฝึกจิตใจเนี่ยคือมาดูเพ่งจิตใจของเรา ว่าจิตใจเราเป็นยังไง ไม่ให้ไปจ้องจับผิดผู้อื่น จับผิดตัวเราก็พอแล้ว จิตใจของเราเป็นยังไงบ้าง เนี่ย นี่คือการปฏิบัติ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่จิตใจแล้ว มันก็ห้ามไม่ได้ มันก็เป็นของเขาเองตามสภาวะ เพียงแต่เราต้องยอมรับสภาพเขาให้ได้แค่นั้น การยอมรับสภาพนั้น มันก็ต้องอาศัยของกำลังสมาธินั่นแหละ ทุกอย่างต้องอาศัยสมาธิหมดเลย ถ้าไม่อาศัยสมาธิแล้วเขาก็จะเป็นของเขาไม่ได้ การที่อาศัยกำลังของสมาธิเนี่ย ข้อดีทำไมต้องใช้แต่กำลังสมาธิกำลังสมาธิ เพราะว่าถ้ามีกำลังตัวสมาธิเนี่ย มันจะไม่มีตัวเราเข้าไปทำมันจะเป็นของเขาเอง แต่ถ้าไม่มีกำลังของสมาธิแล้ว มันจะมีตัวเราเข้าไปทำ นี่มันต่างกันนะ มันต่างกัน สมาธิกับปัญญาไม่มีตัวเราเข้าไปทำ แต่ถ้าขาดสองตัวนี้แล้ว ทุกคนในโลกที่ทำทุกวันนี้มันมีตัวเราเข้าไปทำ มันถึงเป็นอย่างนี้ ไปจัดแจง อ่า หรืออย่างนึงมีตัวเราก็ไปจัดแจงให้ทำนู่นทำนี่ ทำตามมัน เนี่ยเป็นอย่างนี้ มันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดนะ ละเอียดมาก เราก็ต้องเดินทางเร่งนะ เพราะทุกคนก็ มีจุดมุ่งหมายที่เดียวกันคืออะไร ความตาย ก่อนตายเราต้องทำอะไร เราก็ต้องมา ภาวนาจิตใจของเรานะ ให้มันรู้ มันจะได้ชนะความตายได้เนี่ย นะ เราแข่งกับความตายอยู่นะทุกคนนะ